อืมแปลว่านี่สิมันมันก็มีของใช้ได้เนาะ
แม่นของใช้เบิดเลย
ราคานะคือว่าเนี่ย
อันนี้ก็ กาแฟหยังครบเบิดเลย
เป็นของบริโภค โอ้ยสัตว์ว่าแหละเนาะกันกินแล้วก็คือว่าแน่นท้องพี่น้องเอ้ยนี่แหละเพิ่นว่าเนาะอ่าคันบ่สร้างก็บ่มี อ่า ก็เลยมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาตลาดสวรรค์ไซพี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นเด้อเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะเป็นช่องของทางแม่น้องเปลวพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ทางบ่เสียงอ่าในงานโตเนาะแจ้งพี่แจ้งน้องเลยซาบ่ซั่น ก็เลยเอาเป็นช่องของทางแม่แม่น้องเปลวซะเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่เสียงพี่น้องเอ้ย มาซื้อ อ่าเครื่องทำบุญเนาะที่บ่เสียงได้แจ้งพี่แจ้งน้องไป ว่าวันจันทร์จะมาฮอดมาถึงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จะทำบุญบ้านพี่น้องเอ้ยนิมนต์พระหรือว่านิมนต์ยาคูมาจำนวน อ่าเก้าองค์เนาะมาสันเพลภัตตาหารพี่น้องเอ้ยจากกหลังจากนั้นเฮาก็สิหาตัวน้ำตัวหยังแล้วก็จบพิธีไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้หยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ พี่น้องเนาะพอดี อ่ามีทางแม่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ อ่ามีอยู่ลามีอยู่ สามสี่ท่านเนาะพี่น้องเพิ่นก็ บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะเพิ่น อ่าร่วมทำบุญกับทางครอบครัวของทางบ่เสียงเนื่องในว่าจะทำบุญบ้านนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าผู้ที่หนึ่งก็ทางแม่ใจดีอยู่ทาง แคนาดาพี่น้องเนาะฝากปัจจัยมาให้ทางบ่เสียงจำนวน สองพัน บาทพี่น้องให้บ่เสียงอ่าซื้อจัดแจงร่วมทำบุญนำนี่แหละเนาะแล้วก็ผู้ที่สองก็ทางแม่ใจดีอยู่ทาง อ่าอเมริกาพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ฝากปัจจัยมาจำนวนสองล้านกีบพี่น้องให้ทางบ่เสียงร่วมทำบุญนำคือกันเนาะก็แล้วแล้วแต่ลูกว่าซั่นพี่น้อง เนาะแล้วก็ผู้ที่สาม พี่น้องเอ้ยอ่าทางแม่ อ่าใจดีเนาะอันนี้ก็เป็นอยู่ทางอเมริกาหรือว่าทางต่างประเทศเพิ่นก็เป็นอ่าคนประเทศไทยเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ให้ชื่อประสงค์ออกนามเนาะอ่าช่วยๆร่วมทำบุญพี่น้องเอ้ยครั้งนี้ อ่าจำนวนห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอาจังใดก็สาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อสำหรับทางผู้ใหญ่ใจบุญ บ่ว่าสิอยู่อ่า ต่างประเทศเนาะแต่ก็เฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ร่ำให้รื่นเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยนับตั้งแต่มื้อนี้ต้นไปฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจให้เนาะสาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เลยพี่น้องเนาะไปบัดนี้เข้าไปหาไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหยังแน่
ไป
เอาเนาะ
อ้าว
ทางแม่น้องเฟล อ้ายไป
ไปเนาะไปแล้วเนาะ ไปแล้วเหรอ
อ่าซ้ายหรือขวาเนาะ ออกซ้ายบ่
บ่แม่นเนาะต้องเป็นร้านอันที่เพิ่นขายธูปขายเทียนเนาะ
อืม โดยปะ
อาจะเพิ่งก่อนลูกให้ออกมาก่อนปะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขาออกมาก่อนเด้อแม่ค้าเด้อ
ออกมาก่อนได้ลูกล่ะ
โอ้ย มื้อเช้านี้มีคนตัว ว่าหรอกตัวตัวแนวค้าขายนี่เนาะ <laughs> โอ้ยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ
ทานฮอดใจเนาะนี่อยากกินไอติมได้นี่
เออเอา
อ่าแม่ลูก
โดยเนาะ
ไอเปลว่าบ่ไอเปล
อ่าเดี๋ยวอันบ่เชียงถามทั้งเอื้อยเพิ่นก่อนเอื้อยรบกวนแน่ห้านขายเกี่ยวกับสังฆทานนี่อยู่โซนไหนจ๊ะ
โดยโดยโดย เอาอันเดียวลูกเอาอันเดียวเดี๋ยวมันละลายกินบ่เบิดลูกล่ะอืม
อ่าเครื่องทำบุญ ขอบเข้าไปในนี่บ่
สองอันเด้
อ๋อ
อเจ้า
ซื้อไป
พอดีสองอันเช้าพันลูก
ใส่ถุงไปลูกไป
อืม โดยโดยชาวขอบใจเด้อ <coughs> อ่ะบาดนี้
มาที่ลูกมา
ใส่ถุงลูกล่ะ
มาถ่ายใส่ถุงให้มา
สาวน้อยนี่พูดเด้ออันนี้เนาะ
เห็น
อ่า
สองอันเช้าพัน
ผ่านตาบ่ได้
อืม
ช่องยังไงฮะ
เฮาบ่ อ่าแต่ว่านี่ช่องทั้งแม่น้องเปลวที่เฮาถ่ายตัวนี้แต่ว่าเฮาน่ะบ่เสียง
ไปเสี่ยงแสดงฮะ
อ่าเสียงกับไปกับทางบ่เตียงนะเจ้า
เออ
เคยเบิ่งอยู่บ่แม่
โดย
เบิงเบิงเบิง
เบิ่งอยู่เนาะ
ไอ้ช่องนี่คนนี้เด้
แม่น้องเปลจ้ะ
อ่าผู้นี้เพิ่นชื่อน้องเพิ่นน้องเปลว
อะไรก็ยังว่าสวัสดีพี่น้องว่าสวัสดีเด้อให้พี่น้องเอ้ย
อ่าชื่อ โดย พอดีมาซื้อเครื่องอันว่าสิเฮ็ดบุญบ้านเบิ่น
ที่เอ็นซื้อเกี่ยวกับหยัง
อ่าเกี่ยวชุดสังฆทานพวกนี้นะ
คือจะถามหันนางแหม่มเด้อ
อ๋อซื้อห้าน
เออเออไปอันนี้มันต้องถือเออเออ
ตรงไปนี่เนาะแม่เนาะ อ
โดย
นี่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 
ืม
เบิ่ง ก็ข้อหอยหั่นแหละแค่แค่หอยหั่นแหละแค่หันนางแหม่มบ่สิเออ
โดย
อ๋ออันที่มีต้นน่ะบ่
มันจะสิถือเครื่องมันเป็นราคาส่งหันนางแหม่มชื่อหันนางแหม่ม
โดย
จะไปจะถามอีกทีนึงก็ได้
โดย โดยโดยขอบ
เอาซะเนาะ
คล้ายๆเครื่องชงเครื่องถือ
โดยขอบใจเด้อแม่เด้อ ไปเนาะ
<laughs>
อ่าทั้ง
โดยขอบใจหลายๆจ้ะ
โดย
อ้าวฮอดแล้วแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
เห็น
อืม
เห็นชุดสังฆทานอยู่เนาะ
ไปซะเนาะ แม่นบ่เนาะสิได้เจ้าของเพิ่นนี่ <laughs> สาธุโอ้ย
ใช่ อันนี้ห้านเอ้แหม่มบ่ จะได้ชุดสังฆทานจ้ะ
ใช้แบบใดเนาะ
อ๋อ เป็นคู่เลยค่ะ
อ๋อ
ปีนั้นเฮาให้ซื้อมาห่อเองแล้วเนาะ
บ่บ่แม่นปีก่อนพุ่นห่อห่อนี่คือห่อทำลงไปวัด
แม่น อ๋อ
อืม
เอาแบบนี้บ่
โดย ใช้อันว่าทางเจ้าของห้านเพิ่น
นี่
เจ้าของห้าง
โอ้สบายดีเด้อเด้อ
สบายดี
เอาขึ้นมากล้องก่อนก็ได้ฟังเขาสิตามเพิ่นดอก
เว้าแน่ลุงโลนเว้าโอ้ยเด็กเขาถ่ายทอดไทย
<coughs> อันน่ะเอาเอาเป็นชุดแบบซี่ก็ได้เนาะ
อืมเว้าแม่ลุงโลนเว้ามาออกปกติก็ได้เว้า
ก็คือเฮาเฮาเฮ็ดแต่เก่า
จีเจ็ด
มาออก เออเขาถ่าย
ขออนุญาตเด้ออันถ่ายได้บ่เอ่ย
ได้ได้ได้
เออได้
ได้อยู่เนาะ
ได้ถ่ายได้
<laughs> ต้องถามเพิ่นก่อนนะครับบ่ได้บ่สิสต็อปก่อนหั้นนะ
ถ่ายได้
ได้อยู่เนาะ
แม่น
อ่าดู
อันบ่ได้ถามเขา <laughs>
เอาหน่อยอันน่ะชุดนี้เท่าไหร่เนาะเอ่ย
ตัวนี้เก้าสิบห้าพัน
เก้าสิบห้า โอ้มีแบบชุดใหญ่กว่านี้บ่
บ่มี
มีแต่ขนาดนี้บ่
มีแต่สามนี่แม่น
อยากได้ชุดใหญ่จักสามชุดหั้นนะ
บ่มีส่วนนี้หาเฮ็ดแต่สามนี้
มีแต่สามนี้
อย่างนี้เป็นน้ำตา
อืม เอาซะเนาะเอาซ้ำกันหมดเลยน่ะเนาะ
อยากได้จักหน่วย
อ่าอ่าเก้า
เก้าหน่วยฮอดบ่เก๋
ครบบ่
มีบ่
ข้างในข้างในตู้กูเห็นมาเห็นอยู่
อืม
อ่ะมีมี
<coughs>
เก้าหน่วย
มีมี
มีอยู่เดี๋ยวอยู่ในก็ได้
ครบอยู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวอาจัดมาออกมาให้เฮาได้ก็ได้จ้ะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเป็นธูปเทียนก่อนก็ได้นะ
มาพี่ก่อนดู
เอาออกมา
อืม
นี่จักหน่วย
สี่ ฮะ
สี่เอาอีกถุงหนึ่ง
นี่แต่เป็นแอบก็มองใส่ได้บ่ โดยเอาขวดแก้วบ่
ธูปเทียนอันนี้เนาะ
แม่น
เอาพอดีเก้าเลยเด้
เอาแก๊สหนึ่ง
อืม
หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบแล้ว ถ่ายเห็นยังอ่ะถ่าย
YouTube พอถ่ายลง YouTube เข้าไปเบิ่งให้ในเด้อ ในอ่าช่องชื่อเพิ่น แม่น้องเปลล์
แม่น้อง
เอาตรงนั้นลูกละ
เทล
แต่ว่าชื่อช่องเขาแท้นะครับบ่ได้ถ่าย อ่านี่ชื่อช่องทางทางเมียเขา เขาน่ะบ่เสียง
แบบนี้ไง
อืมเนี่ย
อันนี้อันนี้สุดเท่าไรได้เลยเนาะ
แสนแสนสามสิบห้า
อืม
อืม
จะได้ผัดไตเนาะ
มีน้ำตาล
เอาเอาแต่ธรรมดานี่ก็ได้หรอก
มีมีน้ำตาล
อืม
เป็นแก้วบ่มีอันนี้ค่ะ
แก้ มีแต่แบบนี้
อืม
เก้าหน่วยนี่ไหลไหลเท่าเก้าสิบ
ก็เป็นโล
เก้า
ก็ได้
แล้วก็ อ่าขอขอซองน้ำหน่อยเด้อซองขาว ซองขาวจักสิบ
ซองขาวบ่
หน่อย
ลุงกี้มีซองขาวบ่
มีแต่ซองหนังสือเลย มีแต่
จะมีซองแบบไหน มีแต่แบบนี้ได้บ่
มีบ่
อ่า
เอาแบบนั้น
ขาวเลยแหละบ่มี
ขาวได้บ่
อ๋อสองสิบโอ้
แบบนี้ได้บ่
เดี๋ยวไปเบิ่งห้านอื่นก็ได้
อ่าบ่เป็นหยังเจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งห้านใหม่ก็ได้
นี่แต่ซองหนังสือ อืม
เนาะเพราะว่าเราอยากได้ข่าวด่วนเลย เออเห็นได้บัดนี้ไปส่งเฮาได้เจ้า
<laughs>
ไกลครับ
เออได้
รถ
รถอยู่พู้
อยู่แล้ว
อยู่ไส
รถอยู่หม้องนี่แหละหม้องคิวนี่ครับ
รถ
อืม
ป้ายรถดิ
อ่าสามสี่เก้าสี่พอ
สามสี่เก้าสี่
โดย
จอดที่ไหนนี่
สามสี่เก้าสี่
ออกออกไปนี่ก็แม่นแม่นรถแล้วเฮายังสตาร์ทรถไว้อยู่
เออเออเออ สามสี่เก้าสี่
นิ้วคุณเขียว
โดย
มีอยู่ ถุงเท่าใด
สีขาว
ถุงสามพันเอาราคาเป็นสิบบ่
สาวพัน
เอาถุงหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินทางได้เฮาบ่เด้อเท่าไหร่เนาะ
พอดีแปดแสนสิบ
ของเฮาบ่
แม่น
นั่งดีๆเด้อเจ้า <laughs> เดี๋ยวจะนำเบิ่งก่อนก็ได้มันจะมันเกินอยู่แล้วเป็น
ห้าแสนห้า
เอาบ่ฮอดครับ
รถเท่านี้
แม่นมีแต่คู่
อ่าเก้าเนาะครบเนาะ
ครบ
บ่อันเท่าไหร่เนาะนี่มัน
แปดแสนสิบอันนี้ห้าแสนห้า
หก เจ็ด แปด แปด
หนึ่ง สอง สี่
เอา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 
แปด เป็นสี่สิบ
ไปเดี๋ยวยัง
อืมใส่รถไปเลยคักอยู่ไอ้แม่ <laughs>
สี่สิบ ขอบใจ
ได้
โอ้ย
สามสี่เก้าสี่บ่
สามสี่เก้าสี่ครับยังสตาร์ทรถไว้อยู่เอาไว้ข้างนอกนั่นแหละ อ่ะบ้านนี้ครับไปต่อ ใจเด้อเจ้า
ขอบใจ
<laughs> ไปทางไหนต่อบานซ้ายหรือขวา โอ้เปิดเพลงเลยตอบไปก่อนก็ได้เนาะยินว่าเพิ่นอันนี้
โดย
เอาบาทนี้พี่น้อยออกมาเดี๋ยวเนาะบัด อ่ามาเจออยู่สุดใหญ่อยู่นี่บาทนี่
แม่นทางร้านเพิ่นบ่มีชุดใหญ่เนาะ
โดย
งามเลยค่ะ
เพราะว่าอ่าพระนี่สิมีอยู่สามสามองค์ อ่าที่เหลือ
โดย
มีสามคู่พอดีเลย
ก็แม่น สามพอดีเด้อพ่อแม่
แม่
เว้ย โอ
คู่หนึ่งสี่แสน้
โดย คู่หนึ่งสี่แสน อ๋อทุ มีอย่างนี้นี่เนาะ
งามเลย นี่
อืมแปลว่านี่สิมันมันก็มีของใช้ได้เนาะ
แม่นของใส่ไปเลย
ราคานะคือว่าเนี่ย
อันนี้ก็
อืม
กับเพลงยังครบไปเลย
เป็นของบริโภคเนาะคันสิว่ากัน
มันจะออกมาให้เบิ่งสามคู่
อืม
ถ่ายเราเด้อ
โดย อืม อ่ะแล้วก็เอา ทูบมานี่บ่เพิ่นใช้ ธูปนี่แน่เนาะเอาลงไปถวายวัดน้ำจักมัดหนึ่ง
งาม
แม่นบ่แม่นแม่นธูปมันนี่บ่แม่ที่จุดในอันเพิ่นบูชาในวัด
เรียกก็ได้เลย ธูปหอมนี่ ใช่ค่ะ มันของไผของมันสิ่งไผสิ่งมัน
อืม
บ่อันนี้มันว่าธูปจีนบ่แม่นบ่
ธูปไทยเลย หอม อันนี้เป็นธูปลาวนี่เป็นแบบนี้ได้
อ๋อว่าเฮาสิลงไปถวายวัดเด้
แม่นถวายบาตรเอาแบบนี้
อ๋อใช่ โดยๆ อ๋อโอเคอันแก๊สเท่าไหร่เนาะอันนี้น่ะ
อันนี้แบบนี้หอม อันนี้ห้าสิบพัน
ห้าสิบ
แม่น
อืมเอาเอาซองก็ได้แม่
เอาแบบนี้ก็ได้สิ่งไผสิ่งนางงาม
โดย ซอง เอาสามเลยก็ได้เนาะเพราะว่าสิใส่แบบที่ให้เพิ่นเพิ่มไปเลยนะ เอาใส่ไปเรื่อยๆ
สามเลยเนาะ
อืมธูปนี่อยู่วัดอยู่ว่านี่ให้เพิ่นจุดอ่าสวดมนต์ภาวนา
แม่
อ่าทำวัดเย็นวัดเช้าอะไรไปหน่อย
ซื้อมาไว้
เทียนเนาะ อืม
นะคะก็จุด
เอาของไทยเออมันจะหอม
อันนี้เอาใช้ของไทยตัวใด
โดย
นี่ของไทยนี่เนี่ยแบบนี้กาแบบนี้
อันนี้บ่
แม่น
อืม พอดีได้สาวเมื่อไว้ใน
อันนี้สิเอาไว้
โดย
เวลาบ่ายพระอยู่เฮือน
โดย
อ่ะสี่อันเนาะ
อืม
อืมสม
โอ้แบบเนาะ โอ้แบบว่าของบริโภคหมดเลยเนาะ
แม่น
อืม
งามเลยพอดีโลกเขาจะไปวัด
อืม โดย เอาพี่น้อง กำลังจัดแจงอยู่เดี๋ยวให้ทางเพิ่นไล่ก่อนเนาะ อันน่ะทางห้างจะมีซองอยู่บ่ไหมซองขาว
ทองขาวภูมิซ้ำแถวยักษ์กระเทิง
อืมต้องยัดขึ้นเทิง
อ๋อ เอาใส่เนาะ ขาดแต่ซองนะพี่น้อง
ไปลูก
ไปเบิดไปอีก
ไปเดี๋ยวไปหิวนะพอเดี๋ยว
นี่จะถือกระเป๋า
พี่น้อง หนึ่งล้านกับสี่แสนเนาะ
เดี๋ยวไปหิวใช่พอเดี๋ยว
แม่
ไม่ได้ว่าเดือแต่ซองแล้วก็อีกขัดตอนนี้ก็จบไม่ได้ว่าเดือชื่อกับข้าวกับน้ำวันนี้พี่น้อง
เลย เลย
กับข้าวกับน้ำวันที่สิบ สิบห้าเนาะ
สี่สิบห้า
อ่าสิบสี่พอแหละตอนเย็นนี่เพียงเสี่ยงซื้อเมื่อ
ไอ้เบี้ยจะถือตัวเบาจะถือสองขวดตัวนี้
อืม
เอเวมา
อยู่ในบ้าน
เอเวไปอันน้ำพอลูก
รถใจใส่
นี่รถเขาอยู่นี่
บ่ถือมาพี่เนาะ
ไปเอาถือช่อย
นี่พัดลม เลย ไป
ไป
เร็ว
ไป
เมื่อบัดนี้
ไปใส่รถจับจะย่างก่อน
เลย
<laughs> หนูยังบ่ลืมอยู่ว่าบักดุด <laughs>
ไปลูก <laughs>
ไป
คอยเด้อ
ทางแม่ค้าเป็นหิวซอยของพี่น้อง
ใช้บาทนี่
อืม เฮ้ยมาโดดก่อนลูกมาพี่ก่อนลูกล่ะ
เอาสีขาวเจ้าสามสี่เก้าสี่ ผ่านเราเราเว่าอีกเด้นี่ว่าว่าว่าสิซื้อซอยแล้ว
เออ <laughs> ทางนี้กับของเล่นเนาะ
ว้าวบาทนี่
ดึงแข้งดึงแขนอยู่บาดนี่
เอ
อันเดียวก่อนลูกมาพี่ก่อน
อสิเอาหยังวะเดี๋ยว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 พ่อนี่นี่มาเบิ่งนี่ก่อน กินข้าวก็อิ่มมาเลยบาทนี้เนาะสิซอยเพิ่นนี่ได้บาท
เอาโมยองไงลูกอยากกินโมยอง
หมูยองก็ได้เนาะ โดยอันกล้องเท่าไหร่เนาะ
เอาก่อนแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
เอากล้อง เอากล้องนึงก็ได้เจ้า โดย นี่ดิคันนี่ แม่เจ้าสามสี่เก้าสี่นี่
อารมณ์ได้ลูกละ
เป็นเป็นเท่าไหร่เนาะ หน่อยเขาคือมีเช้าพันหนึ่งเสือเอ้ย
<laughs>
<laughs>
อันเดียวก่อนลูกลมได้ลูกเอ้ย
โอ้ ยเนาะ
เป็นหาที่ที่ซอยห้องแหน่
เป็นนี่ได้ขายแล้วลูกค้าตัวบ่ เป็นนี่ได้ผลคือตัวเจ้า
จะมาออกมาเอาจ้อยแบบ
แบบเดียวกันสิบ่ จังน้อยจังจังน้อยสิมาซื้อซอยไปเลย โอ้ยเห็ดช่างว่าแท้เนาะ
หายเป็นหา
โดยอ่ะ
โดยขอบใจขอบใจ
โดยห้าห้าสิบพอดีเนาะ
โดยโดยขอบใจ
พ่อ
โดย
หันมาทางนี้
อ่ะไปออกไปก่อนบานนี่
โอ้ยหนอ
หึ
เอา อ้ายังไงล่ะ
อ้าว
เอาสไลเดอร์
บ่แล้วบ่ทั่ว
คือยังอันนี้นะ
นี่สไลเดอร์ลิ้นนี่นี่
เออมันดิดได้ไรล่ะล่ะ
นี่นี่นี่ ขายแสนเช้าแสนหนึ่งก็ได้อยู่ดิ
โอ้
นี่
เออบาทนี่
<laughs> แสนหนึ่ง
เออ เอาขึ้นเองก็ลงเองดอก
เพิ่น เออเนาะ
เอา
โดย
เป็นขามันนี่หรอ
โดยโดยเอ้ย
มีคนขับเลย
โดยโดย
ขอบใจเด้อเลยเลย้
ใจเด อ
อ่าคือมาคักแท้เนาะ
เอาตัวหนึ่งก็
เพิ่นคือสร้างสรรค์แท้ของเด่นนี
ช่วงสิฮักแท้นี่บ่
่
แกะออกได้ใส่ใส่ถุง
เออเดี๋ยวจัง
เป็ดเป็ดหน่อย
เอาแต่แสนหนึ่งไป
ถ่ายเบลขึ้นรับรอง
อืม
เนาะเด็ดเป็ด
เท่าไรนะแสนหนึ่งบ่
แสนหนึ่ง
อันนี้มันยังใช่นี่นะ
มา หกสิบพันมา
มาแล้วเปิดไฟให้มาหนึ่งนะ
ผมมีทาน
เอาจะมาบ่ใช้ทานไหนเขาจะเอาเถอะ
บ่เอานั่นแหละ
อืมอันนี้เพิ่น ให้เพิ่นอยู่น้ำหมู่เพิ่นซะหลายโตโพด
ใช่มีเหรอจงมา
โอ้ยเนาะ
ชุดให้เด้อสาพันเด้อ
โอ้โดยเจ้า
ติดตามให้แล้วเขาเห็นอยู่
เลย
เห็นเนี่ยเนาะ
ขอบใจ
แม่
อ้าวไปน้องกับป้าจะเนาะ
หลายๆเด้ อป้าค่ะ
<laughs> ขอบใจเด
ตามให้เลย้เด้อเบิ่งอยู่ยัง
อเจ้า
เลยเลย
ไปเก็บยังเกาะ เมื่อกี้นี่ออกจะสามสองชั่วโมงที่แล้วอ่ะ ไปเก็บยัง
ไอไปหาเหล้าเหรอ <laughs> ไปหาเหล้า
เออเออเออแม่แม่
อ๋อ
เลย
ไปเนาะ
อ่างามแท้เนาะ ไปทางหน้า สวยเลยพี่น้องคำ อืม
ใช่ พอหรอบ่
พอแล้วพอใจแล้วอะไรแหละ
อ๋อเด้อบ่นั่นได้ไหมเนาะ หากคอย่างเด้อ
แม่
ปึ๊บอ่ะเบิ่งนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
ปึ๊บอืม เนี่ยดึงทุ่มเลยบาทนี่เนาะ
เต็มรถบัด
ไปซะเนาะ
ไปซะกลับแล้วบัดเลยเนาะ
เรียบร้อยครับบาทนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า
โดย
อ่าเดือแต่แนวอยู่แนวกินกับข้าวกับน้ำกับซองสองอย่างอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
กับซองเนาะ โดย
ไปเดินทางแล้วบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ อ่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทางผู้ใหญ่ใจบุญในครั้งนี้เด้อเนาะให้บุญนำคำสู่ให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ โดยสาธุพี่น้องเนาะไปเนาะบ่เสียงกับทางแม่น้องเปลวลาไปก่อนพี่น้องเนาะพุ่นละบัดนี้รอพบ อ่าไว้พบมาเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะ
โดยโดย
ไปก่อนพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้
อ่ะ กลับสบายดีคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ